วันนี้วาระข่าวสำคัญเรื่องหนึ่งจับจ้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าจะมีการพิจารณาว่าจะรับคำร้องหรือไม่ในกรณีให้วินิจฉัยสถานภาพของคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
กรณีสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีค่ะ ขณะที่รัฐบาลก็ยืนยันนะคะว่านายกรัฐมนตรีนั้นมีอำนาจโดยชอบธรรมในการโยกย้ายข้าราชการค่ะนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่ารัฐบาลไม่เคยแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตามที่ถูกกล่าวหา หลังจากที่นายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาได้เสนอเรื่องให้ศาลวินิจฉัยปัญหาการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือว่าสมช.เพราะว่าการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีส่วนจะเป็นการแต่งตั้งโดยชอบหรือไม่ชอบนั้นถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งพร้อมตั้งคำถามนะคะว่าคำสั่งโยกย้ายข้าราชการถือเป็นเรื่องขัดกันของรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องไว้พิจารณาได้หรือไม่ไปฟังเสียงคุณพงเทพค่ะ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับอย่างการแต่งตั้งเทียบกันและข้าราชการระดับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบ อย่างเงี้ย นะไม่ว่ากระทรวงไหนก็ตามท่านจะแต่งตั้งโยกย้ายก็ต้องเสนอเข้ามาที่คณะรัฐมนตรี การที่คณะรัฐมนตรีเขาพิจารณาการโยกย้ายเนี่ยไม่ได้ไปแทรกแซงนะครับเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
คือคือจริงๆแล้วเรื่องของคุณถวิลนี่ถือว่าจบแล้วใช่ไหมครับ
แต่กะ
เรื่องของคุณถวิลก็จบแล้วเพราะว่าเมื่อศาลปกครองเนี่ยนะครับมีคำสั่งนั้นมานะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เสนอวิธีการดำเนินการต่อไปไปยังคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็มีมติไปตามนั้นเท่านั้นเอง
แต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องมัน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 จะส่งผลอะไรไหมคะ
นะผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าท่านรับเรื่องในประเด็นไหนเพราะว่าจริงๆการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะส่วนที่เราพิจารณากันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเพิ่งพิจารณากันไปเนี่ยก็เพราะว่าศาลปกครองท่านมีคำสั่งมาใช่ไหมเราก็พิจารณาดำเนินการตามให้ ตาม ที่ศาลปกครองท่านสั่งเพราะถ้าคณะรัฐมนตรีไม่พิจารณาเนี่ยนะก็ไม่สามารถดำเนินการตามคำสั่งศาลปกครองได้
ขณะที่ทางด้านนายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์นะคะหัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญก็เปิดเผยว่าในวันนี้ค่ะที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องกรณีที่ประธานวุฒิสภาส่งความเห็นของนายไพบูลย์นิติตะวันขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นนายกของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วงเล็บ เจ็ด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบแปด จากกรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้ศาลจะออกมาพิจารณานะคะการพิจารณาว่าจะรับคำร้องของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสรส ที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งให้กลุ่มกปปสยุติการชุมนุมเนื่องจากเห็นว่าไม่ได้เป็นการใช้สิทธิชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธแต่เป็นการกระทำเพื่อล้มล้างการปกครองและให้ได้มาเพื่ออำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ค่ะ